เนี่ยคือพิตาชิโอนะ นะคะที่ ปลูกพิตาชิโอเป็นอันดับต้นๆนะคะ ของประเทศนะคะ โอเคเราไป พิตาชิโอแล้วค่ะ พิตาชิโอนะคะ ต้นของเขานะคะ คือปลูกได้แบบระยะยาวๆเลยนะคะ เกษตรกรที่นี่คือปลูกครั้งเดียวคือกินได้ตลอดชีพเลยนะคะ พอหน้าหนาวเนี่ยใบมันก็จะตกลงมานะคะ คือใบมันร่วงนะคะ เหมือนมันตายแต่มันไม่ตายนะ เหมือนมันจำศีลนะคะ พอหน้าฤดูใบไม้ผลิมันก็จะผลิออกมาแล้วก็ออกผลให้ เกษตรกรไม่จำเป็นต้องปลูกใหม่นะคะ คือให้ ให้ผลผลิตได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ นี่ต้นของเขานะคะ เดี๋ยวเรา ไม่รู้จะเจอต้นที่มีผลออกแล้วหรือยังนะคะ บางต้นเขาก็ยังไม่ออกผล แต่บางต้นก็ออกผลแล้วนะคะ ซอกำลังตามหาต้นที่เขาออกผลนะคะ ดูเหมือนดูเหมือนสวนตรงเนี้ย มันยังไม่ออกผลอ่ะเหมือนซอเจอแล้ว คือมัน ซอไม่รู้ว่าเขาออกผลแล้วเก็บไปแล้วหรือยังไงนะ เดี๋ยวไปเดินดูนะคะ เดี๋ยวไปเดิน ดูต้นที่ออกผลนะคะ ซอเห็นแล้วล่ะ เยอะเลยค่ะ หมายถึงต้นนั้นนะ เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ ดูสิระยะทางนะ มีต้น ต้นอะไรคะ มะกอกแซมแซมด้วยนะคะ ซอเจอแล้ว เหมือนเจอแล้ว ต้นนี้ใหญ่มากอะ ต้นข้างหลังซอนะคะ คือโซนเนี้ย โซนข้างตรงเนี้ยนะคะ จะมีที่มีผลผลิตแล้ว เดี๋ยวซอให้ดู เห็นมีหลายต้นที่มีผลผลิตนะคะ ต้นเนี้ยชัดเจนมากมีผลผลิตนะคะ คือเยอะมาก จะได้ให้ดูพวงนี้เหอะ เนี่ยคือพิตาชิโอนะ เปลือกนอกเขาจะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ เนี่ยตรงนั้นก็แบบ เนี่ย เยอะมาก ดูสิ เนี่ย ดูสิคะเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นผลแบบอย่างเงี้ยนะคะ มันยังคือผลนอกมันจะนิ่มๆเขาจะปล่อยให้มันแห้งนะคะ ซึ่งสามารถกินแบบสดก็ได้นะ อืม นะคะ เนี่ยดูสิอันนี้แห้ง อันนี้ผลแห้ง แห้งคาต้นเลยอะ เดี๋ยวจะลองเด็ดดูนะ เฮ้ย คือมันแข็งแล้วอะ <laughs> คือมันแข็งแล้วอะ เอาจริงๆเหอะ เดี๋ยวจะลองเอากับ ขอเด็ดของเขาไปหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงอะค่ะ อันนี้นะ คืออันนี้แบบ คือดีอะ เป็นพวงเลยอะ คือซอฟเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ คือเคย คือยังไม่เคยมาสวนครั้งแรกอะค่ะ นี่คือมาสวนครั้งแรกแล้วแบบ เห็นกระต้นอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดูสิ คือสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสวนแบบของน้องสาวสามีนะคะ เป็นญาติกันนะคะ แล้ว แล้วรอบๆแถวๆเนี้ยก็ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเลยค่ะ โซนเนี้ยเหมือนออกผลนะคะ ซอสเลยเข้าใจว่าโซนนั้นน่ะ น่าจะออกผลและเก็บไปแล้วหรือเปล่า ดูสิ ไหม ต้นนี้นะ ไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ให้ผลผลิตแล้วอะ นะ เดินไปตรงไหนดี เพราะว่ามีแต่พิตาชิโอไปหมดเลยค่ะ บางต้นคือแบบรุ่นปู่ย่าตายายเนาะ เนี่ยนะคะ ซอสเดินดูต้นนี้สิเห็นไหมค่ะลมแรงมากค่ะ ดูสิไปเก็บของเขามานะ อันนี้แบบก็เห็นมันแห้งคาต้นนะคะ ก็เลยเก็บมา เห็นไหมก็ตั้งใจจะพาทุกคนมาดูนะคะ ตั้งนานแล้วนะ จังหวะไม่ได้นะคะ พอดีจังหวะวันนี้มาเยี่ยมญาติ แล้วบังเอิญบ้านเขาเนี่ยมีสวนนะคะ มีสวน แล้วก็เลยเออดีใจได้ถือโอกาสมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะตัวซอเองเนี่ยก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าก็ไม่รู้นะว่าต้นพิสตาชิโอเนี่ยผลมันเป็นยังไงเมื่อก่อนต้นไม่รู้จักต้นเป็นไงรู้แต่ว่าชอบกินแล้วก็ไม่รู้ว่าผลมันเป็นยังไงเคยเห็นแต่ในรูป นะคะแล้วก็ได้มาเห็นของจริงนะคะซึ่งก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วซอก็ถือโอกาสนี้ให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูด้วยนะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะแดดร้อนมากแล้วเมืองอูฟาเนี่ยนะคะที่ซออยู่เนี่ยเป็นเมืองแห่งการ เป็นเมืองเกษตรกรรมนะคะที่ ปลูกพิตาชิโอเป็นอันดับต้นๆนะคะของประเทศนะคะแล้วเมืองเหมือนมีกาซีเอนเทปอีกเมืองหนึ่งด้วยนะคะเป็นเมืองที่ผลิตและเป็นเมืองที่ร้อนมากหน้าร้อนนะคะเหมาะกับการทำเกษตรกรรมมากๆรวมถึงการปลูกพิตาชิโอนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเข้าหน้าหนาวต้นพิตาชิโอเหล่านี้เนี่ยก็จะจำศีลนะคะใบร่วงหมดเลยค่ะ นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดินทั่วไม่ไหวนะคะแดดมันแรงด้วยแล้วก็มันกว้างมากนะคะ เนี่ยเขาทำ แต่เขาก็แบบปลูกเป็นระเบียบดีนะคะใช่ นี่นะคะดูสิเห็นไหม อืม โอเคนะใช่ ช่วงนี้ช่วง ซอว่าก็น่าจะกอบโกยสตางค์ได้เพราะตอนนี้พิตาชิโอแพงมากเลยค่ะซอหลบแดดนิดนึง อันนี้ต้น อันนี้ต้นมะกอกนะคะมะกอก นี่ลูกมันนะ ลูกมันนะคะ ขอเด็กของเขามานิดนึง ไม่รู้ซอว่าไม่รู้มะกอกดำหรือเปล่าหรือมะกอกเขียวไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้อะไรที่ตุรกีก็แพงหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรา เดินกลับกันเลยค่ะเพราะว่าฝากเอมิเนียไว้กับลูกเจ้าของ <laughs> เจ้าของบ้านนะคะ ที่นี่เขาปลูก อืมทับทิมด้วยทับทิมด้วยนะคะซึ่งซอ เป็นสายพันธุ์ ทับทิมใหญ่ค่ะสายพันธุ์ใหญ่เลยแหละเนาะ ดูสิ แดดไม่เบาเลยนะเอาจริงๆไม่กล้าพาลูกเดินมาด้วยกลัวเขาไม่สบายนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปในบ้านกันดีกว่าค่ะก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะกับสวนพิตาชิโอนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ
ค่ะนี่คือระหว่างทางกลับบ้านนะคะลมแรงแล้วก็แดดแรงมากๆเลยค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ จะได้ทำอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นปีหน้าเลยเพราะหลังจากนี้เนี่ยการเก็บเกี่ยวน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ